ผู้ชายคนนี้ต้องขายเลือดของตัวเองเพื่อแลกกับเงินอย่างไม่มีทางเลือก พ่อของเขาประสบอุบัติเหตุถูกไล่ออกจากงาน ไม่มีประกัน ไม่มีเงินเก็บ แต่แม้จะยากจนข้นแค้นแค่ไหน ในทุกคืนเขาเฝ้าฝันถึงชีวิตที่ดีกว่านี้ เขากู้เงินเรียนทำงานสารพัดถึงเรียนจบได้ หลังเรียนจบเขาทำงานหลายอย่างก่อนจะมาทำงานที่ร้านกาแฟเล็ก ๆ แห่งหนึ่ง ด้วยความตั้งใจ เขามีไอเดียมากมายในการทำร้านให้ดี แต่เจ้าของร้านไม่สนใจ เขาจึงตัดสินใจลาออกไปเปิดร้านเอง แต่ปัญหาก็คือเขาไม่มีเงิน เลยต้อง pitch ไอเดียกับนักลงทุน และถูกปฏิเสธถึง สองร้อยสิบเจ็ด ครั้ง แต่ด้วยความมุ่งมั่น ในที่สุดก็เปิดร้านของตัวเองได้สำเร็จ จนวันหนึ่งเขารู้ข่าวว่าร้านกาแฟที่เขาเคยทำงานนั้น ประสบปัญหาด้านการเงิน เขาจึงเข้าซื้อกิจการ และพาบริษัทเติบโตจนมีมูลค่ากว่า สาม ล้านล้านบาท ผู้ชายคนนี้คือ Howard Schultz ผู้สร้างอาณาจักรกาแฟระดับโลก ที่เรารู้จักกันในนาม Starbucks นั่นเอง เรื่องราวของเขาเป็นหลักฐานว่าไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นจากจุดไหน ถ้าคุณกล้าฝัน แม้จะยังไม่มีแผนที่สมบูรณ์แบบ แต่ถ้าคุณมุ่งมั่น ลงมือทำและไม่ยอมแพ้ ความสำเร็จก็จะเป็นของคุณครับ